คนมีคนน่ะมีปัญหาเว้ย ใช้การ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์หกศูนย์ คู่กับ Ryzen ห้า สามพันหกร้อย นะ เมนบอร์ด บี สี่ห้าศูนย์ แรม สิบหก จิก น่าจะเป็น Dual Slot เพราะส่วนใหญ่จะมีใช้ Dual Slot กัน แล้วคือ คนเนี้ยเขาใช้ Power Supply เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ แปดสิบ plus ของ Aerocool แล้วเกิดมีปัญหาติดดับๆคิดว่าเป็นเพราะอะไรวะ
ตอบคำถามสิ
ไม่รู้
ไม่รู้
คือแบบเล่นเกมไปแป๊บหนึ่งก็ดับ เล่นเกมไปแป๊บหนึ่งก็ดับอะหรือว่าเราควรถามไหมว่าเขา โอ ซี ด้วยหรือเปล่า ถ้า โอ ซี ก็แปลว่ากินไฟ หรือว่ายังไงวะ กูควรวินิจฉัยอาการยังไงวะ นี่เป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
วันนี้มูดมากเลยครับ
วันนี้วันที่เท่าไหร่ฮะ
วันที่ที่สิบเจ็ดสิงหา
ใช่สิบเจ็ดสิงหานะฮะปีสองพันยี่สิบแล้วนะฮะสถานการณ์บ้านเมืองตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
เท่ครับ
เท่นี่เท่ยังไงครับ
ไม่ทราบครับ
ต้องทราบดิเฮ้ยเป็นไทยปะเนี่ยเป็นอิกนอแลนด์เหรอ
ใช่ไม่น่า
ก็นะครับฝนตกนะฮะ
กูเป็นชาวชอบเขาอยู่
ตอนนี้ก็ตีแบตเสร็จนะครับโหฝนตกโชกเลยอะไรนะ
เมื่อไหร่เมื่อไหร่มันจะออกจากตำแหน่งวะ เมื่อไหร่มันจะออกจากตำแหน่งวะ
หมายถึงใคร
ไม่ถึงไอ้ปั้นอ่ะ
ไอ้ปั้นอ๋อไอ้ปั้นไอ้ปั้นนู่นน่ะนะ
เออ เออ
พูดนานเนี่ยยากยาก
ไอ้ปั้นไม่เหี้ยวะ
เมื่อไหร่ลพบุรีมีรถไฟฟ้าใต้ดินก็ได้ไฮเปอร์ลูปก็ได้อะแบบ
มึงควายส้มเหรอ
แบบ
กูเป็นกลางนะ
หมุนหมุน
กูเป็นกลางแต่มึงควายส้มเหรอ
ฮะ ฮะ
กูเป็นกลางแต่มึงควายส้มเหรอ
กูควายเหลืองเนี่ยดูเสื้อ
เฮ้ย โอ้โหหน่วยงานมาแล้วมาแล้ว
เอ อ
มาเป่าไล่กูแล้วเพื่อน
ชื่ออะไรครับเนี่ยฮะ
ชื่อโอมครับ
ชื่อโอมเหรอไหนมาคุยกันสิ
มึงเป็นเหี้ยมึงเป็นเหี้ยอะไรวะ
บ้านบ้านอยู่ไหนบ้านอยู่ไหนบ้านอยู่ไหน
อยู่อยู่ลพบุรี
อยู่ลพบุรีนะฮะบ้านอยู่ลพบุรีเมื่อก่อนบ้านอยู่ไหนฮะ
ถามกูทำไมเนี่ย
เอา
มึงเพื่อนกูจริงวะเนี่ย
นี่คุณจะไม่ตอบคำถามผมเหรอ
เอ้า
เมื่อก่อนบ้านเขาอยู่เชียงใหม่เอ้ยอยู่ลำปางอยู่ลำปาง
อ๋อ ไอ้เหี้ยเหรอวะ
เออเนาะ
แต่ power supply เป็นอันเก่า
ชอบ
มึงคิดว่าเป็นไปได้ไหมว่ามันจ่ายตังค์ได้ มันจ่ายไฟได้ไม่เต็มอ่ะ คิดว่าเป็นไปได้ไหม
คิดเป็นไปได้ครับท่านผู้ชม
ไม่รู้อะ
คอมเมนต์ที่ใต้คลิปนะเป็นไปได้หรือเปล่าบ้านอยู่ไหนครับเราเนี่ยฮะมาคุยกันไหมชื่ออะไร
ไอพี ไม่ได้ถามครับ
กูถามมึงเนี่ยเร็วชื่ออะไรได้ยินได้ยินใช่ไหม
กูบอกกูบอกแล้วเขาจะกลับมาหากูไหม
เขาว่าใคร
ไม่สิ กูบอกแล้วเขาจะชอบกูกลับปะวะ
เขาจะเสด็จกลับมาอีก
โม้ไอ้เหี้ย
ทำไมกล้องมือถือมันไม่ชัดพอที่จะ
มึงถ่ายหกสิบ
ถ่าย
เอฟ พี เอส ไหม
ถึงสามสิบป่ะยังไม่รู้เลยเหี้ย
เฮ้ย มึงถ่ายหกสิบ เอฟ พี เอส ใช่ไหมไอ้ปั้น มึงถ่ายหกสิบ เอฟ พี เอส ใช่ไหม
ไม่รู้กูว่าถ้ากล้องหน้ามันจะหกสิบแต่ว่ากล้องหลัง